อยากได้บุญไม่ทำบุญนั้นมีมาก ดีแต่อยากหากไม่ทำน่าขำหนอ อยากได้บุญไม่ทำบุญมีแต่รอ ดีแต่ขอ รอแต่บุญขาดทุนเอ่ย เจริญธรรมเจริญพรท่านผู้ชมทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับกัลยาณมิตรทุกสายบุญ ทุกพื้นที่ทุกภูมิภาค ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ด้วยความยินดียิ่ง วันนี้ธรรมะพลิกชีวิตเสนอเรื่อง สิบวิธีทำบุญ เห็นผลทันตา ขึ้นชื่อว่าบุญทุกคนก็ปรารถนาและอยากได้ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในภาวะใด เป็นเด็กน้อย เป็นหนุ่มเป็นสาว เป็นพ่อบ้านแม่เรือน เป็นผู้สูงอายุ หรือแม้กระทั่งเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน ก็คือแสวงหาบุญกุศล หรือบารมีไปพร้อมๆกัน วันนี้มาพูดถึงเรื่องการทำบุญที่ง่ายๆ ไม่ต้องได้ลงทุนลงแรงอะไรมากมาย สามารถทำได้ด้วยตัวเรา และที่สำคัญชวนคนที่เรารัก คนที่เราปรารถนาดี ร่วมทำบุญไปพร้อมๆกัน วิธีที่หนึ่งท่านผู้ชมทั้งหลาย คือการทำทาน ทานคือการให้การแบ่งปันการเสียสละ นับตั้งแต่การให้วัตถุสิ่งของ ปัจจัยสี่เครื่องอุปโภคบริโภค แก่คนที่เรารัก แก่คนที่ขาดแคลน หรือแก่ญาติมิตรผู้ประสบภัยทั้งหลายทั้งปวง เรียกว่าให้สิ่งของ ประการที่สองให้ธรรมะเป็นทาน ให้ความรู้เป็นทาน คือให้วิชาการบ้าง ให้วิชาชีพบ้าง ให้สิ่งที่เป็นศีลเป็นธรรม เรื่องบุญเรื่องบาป พูดให้ละชั่วกลัวบาป พูดให้กระตือรือร้นขนขวายทำความดีสร้างบุญสร้างบารมี อันนี้เป็นการให้เป็นการแบ่งปัน เราอาจจะคุ้นเคยกับโครงการปันสุข ปันสิ่งของ ปันน้ำใจ ปันความรัก เหล่านี้เป็นต้น เพราะยิ่งให้ยิ่งได้ ประการที่สอง บุญเกิดจากการรักษาศีล รักษาศีลเราอย่าเข้าใจแต่ว่าเป็นเรื่องของพระสงฆ์สมณเณร เป็นเรื่องของผู้สูงอายุ คนที่ต้องนุ่งขาวห่มขาว ถึงจะต้องรักษาศีลปฏิบัติธรรม เป็นความเข้าใจไม่ถูกต้องเสียทีเดียว คำว่ารักษาศีล เราอยู่ในภาวะเพศใด ฐานะตำแหน่งยศศักดิ์อะไร สามารถรักษาศีลได้ทุกที่ทุกหนทุกแห่งท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะศีลแปลว่าการรักษากายวาจาให้เป็นปกติ ให้เรียบร้อย ให้สงบ ให้เย็น รักษากายให้เรียบร้อยก็คือกายยืนเดินนั่ง เคลื่อนไหวไปให้เป็นประโยชน์แก่คนแก่สถานที่แก่หน่วยงานแก่ประเทศชาติบ้านเมือง เว้นจากการที่เราเอากายไปตีรันฟันแทงเอากายไปก่อทุกข์สร้างโทษอันนั้นผิดศีลธรรมแหละครับให้ทุกข์ให้โทษ ส่วนวาจาเราก็รักษาให้ดี คือพูดจาไพเราะสุภาพนุ่มนวลมีสัมมาคารวะพูดคำที่ไพเราะอ่อนหวานพูดให้คนรักกันสามัคคีกันปรองดองร่วมแรงร่วมใจพูดให้คนได้เกิดความรู้พูดให้คนได้สติได้ปัญญาละชั่วกลัวบาปกระตือรือร้นที่จะทำความดีพัฒนาชีวิตพัฒนาสังคมไปพร้อมๆกัน วันการรักษาศีลก็สามารถทำได้ ประการที่สาม บุญเกิดจากการภาวนาภาวนาแปลว่าทำให้มากขึ้นสูงขึ้นดีขึ้นละเอียดขึ้น การสวดมนต์ก็เป็นการภาวนา การฟังธรรมก็ถือว่าเป็นการภาวนาอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันเรามักจะคุ้นเคยการเจริญสมาธิยืนเดินนั่งสมาธิหรือเรียกว่าเดินจงกรมนั่งสมาธิก็สามารถทำได้เป็นบุญชั้นดีเป็นบารมีชั้นสูงด้วย ด้วยการเจริญสมาธิภาวนาท่านผู้ชมอาจจะคุ้นเคยกับการภาวนาว่าพุทโธ สัมมาอรหังยุบหนอพองหนอหรือกำหนดลมหายใจเข้าออก ก็สามารถทำได้ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ให้ชัดเจนให้แจ่มแจ้งแล้วตั้งใจทำลงมือทำด้วยความระมุนละม่อมทำด้วยความปิติอิ่มเอิบใจอานิสงส์กุศลความดีก็จะเกิดขึ้นในข้อนี้ประการที่สี่บุญเกิดจากการอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักไปลามาไหว้เข้าทำนองว่า อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนน่ารัก และก็มีภาษิตว่า อยู่ไหนมีแต่คนรักจากก็มีคนอะไรไปก็มีคนคิดถึงคะนึงหาอวยพรแถมท้ายอยู่ทุกเวลาไม่มาเขาถามไถ่จากไปเขาคิดถึงคิดถึงเพราะเป็นคนมีความอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะฉะนั้นใครที่แสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนที่บ้านที่ทำงานที่ฐานะคนคนนั้นก็ได้ทำบุญอยู่เรื่อยๆท่านผู้ชม ประการที่ห้าบุญเกิดจากการช่วยเหลือผู้อื่น การที่เรารู้จักช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยจิตใจคนนั้นสูงส่ง จิตใจคนนั้นดีงาม เพราะสามารถทำประโยชน์ให้ผู้อื่นได้ไม่ได้มุ่งหมายเฉพาะประโยชน์ตัวเองประโยชน์พ่อแม่ประโยชน์ครูบาอาจารย์ประโยชน์เพื่อนร่วมงานประโยชน์ของชุมชนองค์กร ประเทศชาติบ้านเมืองสามารถทำได้ถ้าเราทำได้แก่ประโยชน์ผู้อื่นเนี่ยจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนที่มีจิตใจสูงส่ง และเป็นจิตที่มีคุณภาพ ที่สามารถทำประโยชน์ให้ผู้อื่นได้และเป็นบุญด้วยท่านผู้ชมทั้งหลายบางเรื่องเราก็ทำบุญช่วยผู้อื่น ทางกายเช่นการหยิบประจับประดับตกแต่งสถานที่สิ่งของ พูดด้วยวาจาก็เป็นบุญทางวาจาให้ความรู้ให้ข้อคิดให้แนวทาง หรือให้วิธีการให้คำปรึกษาที่ดีอันนี้ก็เป็นบุญเพราะเราช่วยทางวาจา บางคราวเราก็ช่วยด้วยจิตใจเช่น เขาทุกข์เนื้อร้อนใจ เราก็ไปนั่งเป็นเพื่อน ด้วยความเห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจเขาก็จะได้ความสุขได้รับการช่วยเหลือจากเราท่านผู้ชมทั้งหลาย ประการที่หก บุญเกิดจากการชวนผู้อื่นร่วมบุญ หลายครั้งเราจะเห็นมีคนมาบอกบุญเรา หรือชวนเราไปทำบุญไปร่วมอนุโมทนาบางท่านก็ไปทำโรงทานบางท่านก็ไปร่วมเป็นเจ้าภาพ กฐินผ้าป่า ถวายอาหารหรือไปเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กที่ศูนย์เด็กเล็กศูนย์เด็กกำพร้าหรือไปเลี้ยง ที่พักคนชราหรือไปแบ่งปันข้าวของกินเครื่องใช้ แก่ผู้ประสบภัยทั้งหลายเช่นภัยน้ำท่วมไฟภัยไหม้ไฟพายุไฟ เกิดจากโรคระบาดทั้งหลายก็สามารถช่วยได้ท่านผู้ชมทั้งหลายเป็นการ ชวนผู้อื่นไปทำบุญนั่นเอง ประการที่เจ็ดบุญเกิดจากการชื่นชมบุญ หรืออนุโมทนาบุญกับผู้อื่น เห็นเขาทำบุญทำดีประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ในชีวิตส่วนตัวครอบครัวหน้าที่การงาน เช่นลูกหลานสำเร็จการศึกษา สอบบรรจุเป็นข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือทำงานบริษัท เจริญในยศสี่ขั้นตำแหน่ง มีความสำเร็จด้านใดก็ตามเราชื่นชมกับความสำเร็จของเขา ชื่นชมกับความดีงามของเขา เราผู้ไปแสดงความยินดีจะด้วยดอกไม้สิ่งของ รางวัลหรือเป็นของขวัญสุดท้ายไม่มีก็ คำพูดที่สุภาพนุ่มนวล ไมตรีที่หยิบยื่นให้นี่แหละครับมีคุณค่ามหาศาลเป็นบุญด้วย ประการต่อมา ข้อที่แปดบุญเกิดจากการฟังธรรม ศึกษาธรรม เรียนรู้ดูจำอาจจะเขียนก็ใช่ บันทึกอ่าน ฟังดู ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ก็เป็นบุญ บุญเกิดขึ้นจากข้อนี้อยู่เรื่อยๆเหมือนอาตมาชวนท่านผู้ชมทั้งหลาย ฟังธรรมทุกวันได้บุญทุกวัน ชวนคนอื่นฟังด้วยแชร์ให้คนอื่นด้วยกดไลค์ให้เขาชื่นชมด้วยคอมเมนต์ให้ความคิดเห็นด้วยเป็นการต่อเติมเสริมแต่งความคิดต่อเติมปัญญาต่อเติมกำลังใจซึ่งกันและกันเป็นเรื่องดีครับประการที่เก้าบุญเกิดขึ้นจากการ แสดงธรรม บรรยายธรรมสนทนาธรรมเล่าธรรมะให้กันฟังพูดเรื่องบุญให้อบอุ่นชื่นใจขนขวายมีความสุขอยากทำด้วย พูดเรื่องบาปทุกโทษเพื่อให้เกิดความละอายละชั่วกลัวบาป ไม่เข้าไปยุ่งไปเกี่ยวหรือถึงกับต้องลดละเช่นลดละสิ่งเสพติดลดละการพนันลดละการคบเพื่อนชั่ว ลดละเลิกการเป็นคนขี้เกียจขี้ค้านหรือเรียกง่ายๆว่าพูดธรรมะในฝ่ายที่เป็นลบแต่ให้เป็นบวกคือหมายพูดว่าพูดถึงเรื่องที่มันเป็นทุกข์เป็นโทษ อบายมุขทั้งหลายเป็นทุกข์เป็นโทษต่อชีวิตเป็นวงจรอุบาทใครเข้าไปเกี่ยวข้องมากชีวิตวุ่นวายฉิบหายมากมายผู้ใดเกี่ยวข้องปานกลางก็ได้รับความฉิบหายกระทบกระเทือนกับชีวิตปานกลางผู้ใดไปเกี่ยวข้องน้อยแน่นอนก็ได้รับผลพิษภัยจากอบายมุขทุกคนอย่างไม่ลำเอียงท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นการพูดธรรมะ สาธยายธรรมะเป็นบุญเป็นกุศล และมีญาติโยมถามว่าพระอาจารย์เทศไลฟ์สดทุกวันไม่เหนื่อยเหรอไม่ท้อเหรอ มันมีบ้างเป็นบางคราวท่านผู้ชมทั้งหลายแต่เห็นท่านผู้ชมทั้งหลายที่ใจดีมีธรรมะอยู่ทุกพื้นที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้ว คำว่าเหนื่อย มันก็คงสะกดไม่ได้ คำว่าท้อมันไม่มีในหัวใจ เพราะฉะนั้นกำลังใจเกิดขึ้นทุกวันเพราะอาตมาเรียนรู้ที่จะสร้างขวัญและกำลังใจให้ตัวเองทุกวันทุกวันเหมือนกับเราทานข้าวทุกวันนั่นแหละ ต่อมาบุญเกิดจากการทำความเห็นให้ตรงในข้อที่สิบนี้สำคัญ เมื่อเราเรียนรู้ดูจำวิธีการทำบุญหรือศึกษาชีวิตเราให้เข้าใจแล้วท่านผู้ชมทั้งหลายพึงเข้าใจให้ตรงกันว่าเราเกิดมาเพื่อสร้างบุญสร้างบารมี ไม่ใช่เกิดมาใช้กรรมในอดีตที่เราทำไว้อันนั้นเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นแต่ในปัจจุบันนี่เป็นกุศลกรรมอันดีเป็นบารมีอันงามที่เรามาสร้างได้ อดีตมันแก้ไขไม่ได้โบราณจึงสอนว่า อดีต ที่ร้าย นึกถึงไว้เป็นเครื่องเตือนใจ อดีตที่ดีมีไว้เป็นกำไรให้ก้าวเดินไปข้างหน้า เพราะฉะนั้น สิ่งที่ดีนะมีทุกคน เชื่อว่าทุกคนเรียนรู้รู้เรื่องที่ดีรู้เรื่องที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า แล้วทำไมไม่ทำเงื่อนไขอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะมัวแต่เข้าใจผิดว่า บุญกุศล มันไม่ใช่ของดีของแท้ไม่ใช่ของวิเศษ คนเราจะเจริญรุ่งเรืองได้ก็เพราะอาศัยสิ่งภายนอกมาดลบันดลบันดาลให้ไม่ใช่ พุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้นบุญเกิดขึ้นจากกายวาจาจิตของบุคคลนั้น คนนั้นทำกายให้เรียบร้อย นะสร้างกุศล ประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นได้นั่นคือกุศลเกิดขึ้นทางกาย คุณพูดดีมีฐานะเป็นประโยชน์ให้เกิดความรู้ความเข้าใจมี ความรู้ไปในทางที่ดีงามสร้างประโยชน์สร้างคุณค่าให้กับตนเองสังคมบ้านเมืองอันนั้นเป็นบุญทางวาจา คุณคิดสร้างสรรค์ คุณคิดเผื่อแผ่คุณคิดให้อภัยคุณคิดดีต่อผู้อื่น อันนั้นเป็นบุญทางจิตท่านผู้ชมทั้งหลายมันปรับความคิดให้เห็นครับ ให้มันตรงกัน ตรงบุญ เราเข้าใจตรงกันเราจึงได้ทำบุญสุนทรทานทำดีสร้างบุญสร้างบารมีมีกำลังใจทำความดีสม่ำเสมอแม้จะมีแรงท้อให้แรงท้อเป็นเครื่องเตือนใจเป็นบันไดให้เราก้าวข้ามอุปสรรคให้ได้ และทำความเห็นให้ตรงกับบาป บาปคือตรงข้ามกับบุญ คือชั่วตรงข้ามกับความดี ความชั่วทำที่ไหนก็ชั่วท่านผู้ชมทั้งหลายบาปทำที่ไหนที่ลับที่แจ้งก็ยังเป็นบาปอยู่เหมือนเดิมเหมือนพระองค์ทรงตรัสว่าบุคคลทำบาปเองย่อมเศร้าหมองเองบุคคลทำบุญเองย่อมได้ความแช่มชื้นเบิกบานใจเองฉันใดก็เหมือนกันมันรู้ว่ามันเป็นบาปเราก็ไม่เกี่ยวข้องมีสติยับยั้งชั่งใจไม่คิดไม่พูดไม่ทำไม่ดำเนินการไม่ร่วม และหันมาคิดดีพูดดีทำดีทำความคิดเห็นให้ตรงชีวิตเราจะเดินตรงไปสู่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน ขออนุโมทนาบุญขอบคุณทุกท่านที่เมตตารับชมรับฟัง ช่วยกรุณาทำบุญบอกบุญต่อส่งบุญต่อด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกุศลอันดีเป็นบารมีอันงามสาธุโขโมทนาพาให้ชื่น จิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสัน อายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวัน ทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ยเจริญพร